ละเวลานิดนึงหรือเปล่าอันนี้ต้องพิจารณานะทำให้ลูกน้องที่เขาขาดเรื่องของความรู้สึกอบอุ่นความรู้สึกปลอดภัยไม่มีหัวหน้าที่คอย ช่วยเหลือ มาแล้ว ExtraPathriya กลับมาคุยกัน คุยเรื่อง ลูกน้อง <laughs> ไม่ได้นินทา มาเล่าว่า เราก็ต้องมีการเปลี่ยนบุคลากร สิ่งที่เจอคือลูกน้อง ลูกน้องก็มีหลายประเภทขอเล่าเรื่อง ของบริษัทที่ไปเปลี่ยนงานมา กับลูกน้องกลุ่มที่เจอกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกคือ แทนแทนแทนก็คือเข้าไปทำงานวันแรกเลยนะคะก็ได้เจอลูกน้องตัวเองนะคะลูกน้องตัวเองเนี่ยคนหนึ่งกำลังจะออก อีกคนหนึ่ง ก็ทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะเหลือลูกน้องสองคนตอนที่เอ็กซ์ตร้าเข้าไป ต่างคนต่างทำงานนะคนเขาไม่ค่อยคุยกันอะสองคนนี้เราก็ ไม่เป็นไร เราก็ไปถึงเราก็ได้คุยกับ คนที่กำลังจะลาออกก่อนเลยแล้วก็พยายามที่จะสอบถามเรื่องของงาน ผ่านไปถึงตอนเย็น ลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ ยังต้องทำงานร่วมกันอยู่ต่อไปนะคะ เริ่มงองแงเขาก็จะ มีคำพูดงานไม่เสร็จต้องจบวันนี้ต้องเสร็จวันนี้ทำยังไงดีนะคะ เอ็กซ์ก็เลยถามว่ามันเป็นงานยังไงหรอคะเราก็ถามรายละเอียดเนาะ นางก็บอกว่ามันเป็นระบบลูกค้าพี่มันต้องโหลดข้อมูลเนี่ยแล้วข้อมูลก็ต้องส่งให้ PC วันนี้ด้วย เอ็กซ์ต้าก็เลยถามว่าแล้วพี่ช่วยอะไรได้ไหม นางก็บอกว่าพี่ช่วยไม่ได้หรอกเพราะระบบเนี้ยมันไม่ใช่ระบบที่ใครทำก็ได้มันต้องเรียนรู้อะไรแบบนี้ อ่ะก็ แล้วพี่ทำไงได้บ้างล่ะคะพี่จะได้ช่วยพี่ช่วยไม่ได้หรอกเขาก็บอกพี่ช่วยไม่ได้หรอกนางก็เหวี่ยงวีนพี่ช่วยไม่ได้หรอกไม่มีใครทำได้หรอกไม่เป็นไรหนูทำเองก็ได้ นางบอกไม่เป็นไรหนูทำเองก็ได้เอาไงดีล่ะ ดูนาฬิกา อ่ะมันเป็นเวลาเลิกงานผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงอะเนาะประมาณ 5:30 แล้วอะ เราก็เลยตัดสินใจเลย หนู ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนเผื่อพี่จะช่วยอะไรได้บ้างนางก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กลับไปเถอะอ่ะไม่เป็นไร เราก็ไม่กลับเนาะเราก็เลยอ่ะนั่งอยู่ตรงนั้นก็ทำก็แก๊กแก๊กไปก็คือมาใหม่อ่ะคุณวันแรกอะนะอันนี้กำลังจะพูดถึงวันแรกนะ ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะก็เลยด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าเขาเนาะหัวหน้าใหม่ด้วยอ่ะอยู่ ก็จับนู่นจับนี่อ่ะนางก็เลยมองมองแล้วนางก็ทำของนางไปเธอเขาก็ทำของเขาไปของเขา ก็เขาก็หันมาคุยทุกๆครึ่งชั่วโมงนะอ้าวพี่เอ็กซ์ต้าพี่เอ็กซ์ต้าไม่กลับบ้านหรอก็บอกอ๋อไม่เป็นไร พี่อยู่เป็นเพื่อนพี่อยู่เป็นเพื่อน คือมันแบบจนไม่เป็นไรจนผ่านมา จะทุ่มหนึ่งแล้วคุณเราก็เลยอยู่เป็นเพื่อนแล้วเราก็ได้ไปคุย กันแป๊บหนึ่ง ระหว่างเบรกอะค่ะเพราะว่ามันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างเนาะ นางก็บอกว่าเนี่ยออเดอร์มันจะต้องรับนะทางผ่านระบบมันต้องเป็น1 2 3 4 5ยังไม่มีใครทำได้มีแต่หนูทำได้ แล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ยตลอด แล้วหนูก็ทำอย่างเงี้ยตลอดเพราะว่ามันไม่มีคนพี่เขากำลังจะลาออกอ่ะ แล้วพฤศจิกาไม่มีตั้งหลายเดือนแล้วอะเราก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ มาอยู่เป็นเพื่อนหนูก็ได้อะเราก็คุยจน 2 ทุ่มนางเสร็จงาน ก็ไปส่ง บริษัทกับบ้านนางอะมันไม่ไกลกันมาก เราก็เลยอาศัยไปส่ง แล้วเราก็กลับบ้านเราแต่บ้านพัทยาเนี่ยบ้านคุณเอ็กซ์ต้าพัทยาเนี่ยอยู่ห่างจากบริษัท40 กิโลเมตรก็ ขับรถแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งก็ประมาณ 40-50 นาที แต่มันไม่เป็นไรชินละชินละ ก็เลยจะบอกว่า นางก็นั่งรถมากับเราแล้วคุณจะบอกว่าเราอยู่2 อาทิตย์นะแบบเนี้ย วันแรกในการทำงานจนถึง2 อาทิตย์นะที่เราอยู่เป็นเพื่อนน้องโดยที่ เรารู้สึกว่าเขาต้องการเพื่อนคือเขาต้องการคนที่แบบ ให้รู้สึกว่าเขาว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งไงกำลังจะบอกว่าเราอะเข้าไปวันแรกเราเจอคำพูดของลูกน้องตัวเอง เพราะว่าหัวหน้าเขากำลังจะออกอ่ะเขาก็หัวหน้านั่นหมายถึงว่าเป็นระดับหัวหน้าแผนกนะแต่เอ็กซ์ต้าเนี่ยเป็นผู้จัดการที่เพิ่งเข้าไปทำงานใหม่ เขาบอกว่าหัวหน้าไม่ได้ช่วยเขาแล้วกำลังจะลาออกเขาก็ต้องรับผิดชอบงานเขาก็เลยอยู่ OT ก็คือล่วงเวลา เอ็กซ์ต้าไปวันแรกก็อยู่เป็นเพื่อนเลยโดยทำอะไรก็ไม่ได้แต่ก็คืออยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ไปส่งเขาเขาก็ยังไม่ได้อะไรหรอกวันที่2วันที่3วันที่4ก็คือจันทร์ถึงศุกร์1สัปดาห์แล้วจันทร์ถึงศุกร์อีก1สัปดาห์ ที่เราอยู่เป็นเพื่อนเขา นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า เอ็กซ์ต้า เสียสละเวลา จนถึง2 ทุ่ม อยู่เป็นเพื่อนลูกน้องโดยเราเป็นผู้จัดการใหม่แล้วเราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจปัญหา เราจะช่วยแก้ปัญหาแล้วเราจะไม่ทิ้งให้เขาอยู่ทำงาน เหมือนกับ Home Alone นะคุณมันรู้สึก ไม่ happy นะบรรยากาศในการทำงานโดยที่ไม่มีหัวหน้า ตั้งนานแล้วอ่ะแล้วแถมหัวหน้าใหม่มาถ้าเกิดเรามองว่าเอ้ยถ้าเรามาใหม่แล้วเราเจอลูกน้องตัวเองอ่ะเราจะทำยังไงเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละเพราะว่า2 ทุ่มเองมันไม่ดึกก็เลยจะบอกว่าไปบริษัทบริษัทหนึ่งอะนะไปเจอเลยวันแรกเลย2 อาทิตย์อยู่ถึง2 ทุ่มเลยแล้วก็ทำให้ลูกน้องรู้สึกดี สละเวลาค่ะสละเวลาแป๊บเดียวถ้าเราทำได้ถ้าเราไม่มีภารกิจตอนเย็นหรือถ้าเรามีภารกิจตอนเย็นเราทำยังไงล่ะเราก็อาจจะต้องสละเวลานิดนึงหรือเปล่าอันนี้ต้องพิจารณานะทำให้ลูกน้องที่เขาขาดเรื่องของความรู้สึกอบอุ่นขาดความรู้สึกปลอดภัยหรือว่า ขาดความรู้สึกที่ไม่มีหัวหน้าที่คอย ช่วยเหลือคอยเป็นเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องสร้างแล้วเพราะว่าตอนนี้คือมาใหม่ไงเอาไปใช้ได้นะคะว่าถ้าเราเจอลูกน้องลักษณะที่เขาพูดตรงไปตรงมาแบบนี้เราสามารถให้เขาเลยนะวันแรกทำดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้เป็น part แรกเป็นภาคแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูภาคต่อไปว่าหลังจากที่เราสละเวลาเราอยู่กับลูกน้องช่วงล่วงเวลาจนถึง 2 ทุ่มแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราจะได้รับอะไรกลับมานะคะบ๊ายบายไปก่อนนะ